สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านทุกคำเนาะมื้อนี้กะเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่ง หญ้าเนเปียครับผมที่เฮาหมักแต่เฮาใส่ถุงไว้ครับนี่พี่น้องสิออกหากนี่พี่น้อง เฮาใส่ถุงไว้ออกประมาณประมาณจักประมาณจักสามสี่คืนครับผมสิออกหากจังซี่พี่น้องออกหากออกนอสิครับผม เฮาจะปลูกลงดินนี่ครับผมมื้อเช้าก็เริ่มปลูกแล้วครับผม ก็เริ่มปลูกพุดปลูกครับนี่พี่น้อง นี่ครับ เฮาไปตัดมาแล้วเฮาก็มาใส่ใส่ถุงปุ๋ยไว้เด้อพี่น้องเอาไปแช่อันแรกเฮาไปแช่น้ำไว้ก่อนครับผม พอไปแช่น้ำไว้แล้วบัดนี้เพราะว่ามันเปียกจะคืนนึงบัดนี้บอกเขาก็ออกมาใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับเนาะเอามาหมักไว้นะครับเนาะ มาอบไว้พออบไว้ประมาณจักสี่ห้าคืนสามสี่คืนนะครับเนาะมันสิออกหากจังซี่ครับผม ถ้าออกหากสิมีสิทธิ์ว่าเกิดดีบ่ครับผมเกิดดีครับผมเกิดดีกว่าเฮาตัดเราไปไปปลูกเลยครับผม เพราะว่าอย่างที่เปียกมันต้องใส่น้ำหลายนะครับเนาะถ้าตัดไปปลูกเลยสิทธิ์ที่มันจะเกิดก็ยากแล้วอีกอย่างนึงก็บ่ฮู้ว่า ตอใดต้นใดที่มันเกิดแน่ที่มันแตกหน่อแน่เนาะครับเนาะ จังตอนนี้พี่น้องเห็นบ่นี่มันแตกหน่อบ่นี่แตกหน่อก็ฮู้ว่าเขาสามารถใช้ได้ใส่หลุมหนึ่งได้สองต้นเลยครับผมเขาเบิ่งได้ครับผมก็ว่าหลุมหนึ่งสองต้นแล้วก็มันเกิดได้แล้วครับผม บางคนใส่สองหลุมสองต้นแล้วมันมาเกิดเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันบ่ได้ออกออกนอสิครับเนาะนี่เขาต้องเบิ่งออกนอนะครับด้วยพี่น้อง นี่ครับนี่อันนี้ก็ออกนอหลายนี่ครับผมนี่เบิ่งสังเกตได้ครับผมอันออกหากออกนอสิบ่มีผ่าครับพี่น้อง เกิดทุกต้นครับผมเกิดทุกนอนี่ครับผมนี่แตกเห็นบ่นี่นี่มึงฟังเห็นบ่ ตอนนี้ก็มีนอเห็นบ่นี่ นี่ฝั่งนี้ก็มีนอนี่ครับผม แต่ว่าเฮาอย่าให้มันอย่าให้มันเลื่อยหลายครับเนาะจักสองสามคืนก็พอสามสี่คืนถ้ามันเป็นห้าหกคืนแล้วคันนี้นอนอตัวนี้มันสิยาวเนาะครับเนาะนอตัวนี้มันยาวเพราะมันยาวแล้วเวลาเฮาเฮาเทออกมาคันนี้เฮาเทออกมาเฮามาเอามาปลูกคันนี้ข้างมันก็เอามือตำเนาะครับเนาะ เอามือตำหรือว่ามันทับกันเนาะมันก็สิหักเนาะครับเนาะมันสิเกิดโอกาสในการอ่าเกิดนอยากเนาะครับเนาะก็เลยว่าให้มันแตกจับจิจิสำนี้เนาะครับเนาะนี่สำนี้เนาะครับเนาะ นี่อันนี้ก็มื้อเช้านี่ก็ปลูกแล้วครับพี่น้องก็ปลูกอะปลูกหลายแล้วครับผม ถ้าผมก็ปลูกปุ่นถ้าผมก็ปลูกเกิดแล้วครับผมก็ไล่ไล่ปลูกมาแล้วครับ นี่พี่น้องถ้าเขาปลูกแล้วปลูกเวลาที่ว่างเขาว่างที่อันนี้อันนี้ว่างไปเลยพี่น้องครับผมเนาะ นี่ที่นี่เกตออกนอกครับเนาะนี่ออกนอกเขาเอาว่างสิครับผมนี่เนาะนี่นี่ครับวิธีว่างเนาะครับเนาะ อันนี้อันนี้ก็ออกนอกพี่น้องนี่ออกนอกครับนี่ว่างนี่ครับผมนี่ครับ เขาว่างห่างกันเนาะครับเนาะนี่ว่างเฉยเลยพี่น้องนี่นี่ครับ เขาก็มือเด่นกบเนาะครับเนาะอย่ากบหลายครับผมกบนี่ครับผม กบไม่เห็นเนาะครับผมนี่กบไม่เพราะ นี่ครับอืม กบไปมันก็จะมีหัวนอมันขึ้นอยู่นี่พี่น้องนี่หัวนอจะพี่ปีนี่เดี๋ยวฝนตกมากก็ก็ขึ้นนอนนี่ครับกบแต่ที่นี่ครับผม อันนี้วิธีปลูกคือกันพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ก็ออกนอครับพี่น้อง ไอ้หากเต็มเลยครับผมเขาก็ว่างไว้ทีนะว่างไว้ทีครับผม ที่วางเขาว่างอย่างเนาะว่างห่างกันเนาะ เวลาเวลาขึ้นแล้วมันจะไปได้ตอมไปได้งามกันพี่น้อง ว่างห่างกัน ครับตอนไปได้งามกันครับผม แล้วก็ปลูกสิครับผม นี่แล้วก็ปลูก แต่นี่แหละพี่น้องนี่เขาก็หยิบนอทีครับผม หยิบมาจากสองต้นสามต้นนี่ครับหยิบมาเขาก็มาวางใส่ใส่ นี่ครับใส่หลุมสีเลยครับผมใส่หลุมนี่เนาะ อืม อืมช่องใส่หลุมไป วางทีครับ วางให้หากมันหากมันถึงดินเนาะครับเนาะนี่ หากมันถึงดินหากเขาวางห่างสิ อืมอืมอันนี้ก็จะออกนอกแล้วก็ดินทุบเนาะ ทำเลยอืม ไม่เห็น อืมอืมเห็นปะ เป็นกันนอนเฮปปี้ลิงครับผม เดี๋ยวฝนตกกับขึ้นนะพี่น้อง อันนี้คือกันนั่นเขาก็นี่ครับผมอันนี้ก็ออกนอพอออกนอปุ๊บเขาก็ไปทีเลยนี่อย่างไรออกนอเข้าไปทีพี่น้องเอาไว้มันขึ้นหัวทีเลยนี่โอ้ออกนอลายเลยครับผม ออกนอลายนี่ครับผม เอามือกบอ่าวางห่างกันไป นี่เดี๋ยวต่อต่อต่อหนึ่งขึ้นมาต่อต่อสองต่อสามต่อกระสินเนาะกระสินนอหลายพี่น้อง ปลูกครั้งเดียวพี่น้องไม่ต้องปลูกหลายครั้ง นี่ครับ ปลูกครั้งเดียวว่าต้องปลูกหลายครั้งเลยกันสมัยก่อน ปลูกครั้งเดียวไม่ต้องปลูกหลายครั้งนะครับอืม ก็ดีกว่า ดีกว่าเขาปลูกอย่างอื่นครับผมเขาตัดแล้วก็ต่อหนึ่งต่อสองต่อสามก็ขึ้นมานี่ครับผมอืมใส่ไว้ อืม นี่ก็แหว่งห่างสิเอาดินถม อืม อืม ถมไปนี่ ห่างห่างดิ อืม ก็ห่างไว้เออห่างไว้เห็น เนาะ เกิดง่ายครับผมหญ้าพวกมันนี่ครับผม อืมถมไปอืม ถม อืมถมไปสิพี่น้องอืม อันนี้อ้อยพี่น้องนี่อ้อยนี่ฝั่งนี้เขาปลูกอ้อยอันนี้อ้อย ปลูกอ้อยตามหัวพี่น้องปลูกอ้อยตามหัวไปนะแต่อีกสองต้น อีกสี่หลุมหนึ่งสองสามสี่ อากาศครึมๆฝนจะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกที่เสาเออเฮ็ดปลูกนี่แล้วก็จะไปหาเฮ็ดงานครับผม ว่าจะไปตัดหญ้าอยู่สวนป่าอยู่ หญ้าได้เปียไปพอให้งัวอยู่ครับผมจะปลูกนี่แล้วก่อนเนาะ ตัดหญ้าได้เปียให้งัวเราก็มาเอามาใส่ถุงแช่ไว้นะครับเนาะก็จะปลูกต่ออีกให้มันเต็มสวนนะครับเนาะ มันให้เต็มสวนมันไดอืม เอาไว้ ดูนิด นะครับ อืมโอเคแล้วนี่ ให้หัวมันจี้ๆจังสิพี่น้องนี่หัวนี่อันกับหัวมันสิครับผม ฮะให้หัวมันสินะ มันจะปลูกฟังตกอันนี้หลายครับผม ฟังหัวมันได้สำนีเลยครับผม อืมใช่แล้ว เดี๋ยวขุดก่อนพี่น้องขุดไม้อีกครับผมขุดไม้อีกอาจารย์หยิบขุด ครับผมวันนี้ขุดอันนี้ปลาอ้อยนะครับเนาะขุดเสริมอ้อยครับ อันนั้นผมเกิดแล้วผม นั่นผมเกิดแล้ว อันที่ปลูกไว้ที่ที่ผ่านมานี่พี่น้องเกิดแล้วนี่เนาะนอ ผมนี่เกิดแล้วนี่ครับผมที่ปลูกไว้นะอืม อืม ปลูกไว้เกิดแล้วถ้ามีกระเตยแล้ว ครับผม ครับกดดูมาเขาก็ย้ายสิพี่น้องครับผมเขาก็ย้ายไว้นะครับเนาะ ไว้เป็นลุ่มทุ่งสองต้นนะครับเนาะนี่ ได้ต่อไปเลยครับผม อันนี้ดอกกระเจียวเลยพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ดอกกระเจียวครับผมเป็นดอกกระเจียวเนาะนี่ ดอกกระเจียวก็ได้เลยครับผมก็ขุดเป็นเขาก็ย้ายไปเรื่อยนะครับเพราะ ย้ายแล้วก็ ก่อนเดี๋ยวฟังก่อนพี่น้อง อืมฟังว่าเฮ็ดไปก่อนเนี่ยการนี่จะสิสายเพลงงานเนาะครับเนาะอืม อืม ฟังก่อนครับผมอืมมาฟัง อืม ให้ฟังไปครับผม อืมฟังกับบางอย่างกับพี่น้องเห็นเสียวครับผมอืมอืม ครับ ใหญ่ไปเลยคนไปเลย อืมฟัง อากาศมันครึ้มฝนตกพี่น้องอืม อืม มาฟังไง ฝนตกอากาศครึ้มอืม โอ้นี่ออกนอกเลยพี่น้องอย่างยาวเลยมัน พี่น้องยาว มันเกิดอะไร เอาหัวลงเลยพี่น้องเนี่ยเอาหัวลงเลยครับผม จะปลายลงเลยครับผม จะออกนอกไปเล่นพี่น้องเนี่ย สามมือสี่มือเขาออกขาเขาเลย สามมือสี่มือก็นอกพ่อเลยพูดเลยครับผม มันจะนอยไหม น้องขึ้น นี่นอกขึ้นนี่ โอ้นอนนี่ยังงามเลยพี่น้องนี่นะ อืม เอาสนิทก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปปลูกก่อนครับผมเดี๋ยวไปตัดหญ้า ให้งัวครับผม เดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับผม <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดติดตามที่แชร์เลยได้เลยครับผมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เนาะเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าให้งัวอีกก่อนครั้งหนึงนะครับเนาะจะใส่มาลงใส่คลิปนี้ไว้ครับผม อ่ะมาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาตัดหญ้าครับผม โอ้ฝนก็ตกน้ำสอพี่น้อง ฝนก็ตกน้ำสอครับผม คนหญ้าเออ คนแบบนี้ครับผม ในจังอันอันนี้ เอารถขนเนาะครับ นี่ ฝนมันตกน้ำสอที่ไปเสาคุณกระดาษ หงายงามพี่น้องหงายไม่เปียกเนาะ งามไปเลยเลย เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ถนัดดอกพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิบ่เห็นบรรยากาศนะผม ว่ามันก็สิเป็นสั้นนิดหน่อยเด้อ กะอดเอานะครับเนาะ นะครับผม ก็มันก็สิสั้นๆแน่ครับผมเพราะว่าเฮ็ดมือเดียวครับผม เฮ็ดงานคนเดียวเนาะบ่มีผู้ใดถ่ายให้ ครับผม บรรยากาศ ครับ มันก็ได้งานเลย อย่าออกจากสวน อย่าไปคนฟังผลอีกพี่น้อง เฮ้ยฝนก็ตกห้ามเดเสาอืม อันนี้เป็นสวนป่าอ้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดไปหลายอยู่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ตัดไปหลายอยู่ครับผม อืมหลายอยู่ครับผม เดี๋ยวขนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ